ผมพันตำรวจเอกวิเชียรตรีอุดมผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรตะพานหินครับผม
มาลิน เด็กดู เด็กดู ไปมัน แดงจุด ไปมัน แดงหมูตัวแดงหมูตัว ไปมัน มาลิน ลงหนวดลงหนวดไปมัน เสียงไฟโล ไปมัน มาลิน ไปมากำลัง5 เมตร ไปมัน จับตัวที่สอง ไปมัน ไป ไป ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ ไปมัน อึบ พร้อม หน้าแนวผู้ทหารหนึ่งคน ไปมัน ถอย ครับลูก